ตายแน่นอนอ่ะสักพักแม่งเดินเข้า
เนี่ยไม่เห็นไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ยรักแม่งไม่ไม่เห็นไม่เห็นจริงด้วยไอ้เหี้ยโคตรเศร้า
แม่งเลยไปเลยอ่ะแม่งเดินเลยไปเลย
เดินเข้า
เนี่ยไม่เห็นไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ยรักแม่งไม่เห็นไม่เห็นจริงด้วยไอ้เหี้ยโคตรเศร้า
แม่งเลยไปเลยอ่ะ เบจุกเอเวอร์ไอ้สัตว์
แป๊บโอเคอย่าไปเอา
เงือบพี่เหี้ย
ไม่เอานาซัดโว้ย ไม่ล้มบอสโว้ย
เอาดิ
ร้อยสิบสอง
ไอ้เหี้ย
ลุมลุมลุมบอสลุมบอสจัดบอส
บอสไปไหนสัตว์มึงมาดิคุยกับกูครึ่งทาง
เยี่ยม
เสียหนึ่งได้ถึงสองมึงกันบนหน่อย
เยี่ยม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 ไปเลย
ใครไปใครไปกูไปใคร
ผมเองผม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 
เสียหนึ่งได้ถึงสอง
ตามไปเลย
เสียหนึ่งได้ถึงสองคุ้มค่าเฮี้ย
มึงเคยดูไหมเนี่ยโปรโมชั่นลดราคาครึ่งหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยของวัดสันนะไอ้เหี้ย
ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง
ไอดีซีไม่อยู่
แต่บอสก็คุ้มแล้ว
ไปบอสทำหน้าที่ของมึงแทง
มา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 
เนี่ย
มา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 
เนี่ยมันไม่เห็นตัวมัน
เอาไอ้เหี้ยนี้ก่อนเลย
ไอ้เหี้ยนี่มึงสคริปต์ใช่ไหมสัตว์สคริปต์ใช่ไหมมึงไอ้เหี้ยสคริปต์เหรอสคริปต์เหรอพ่อมึงสคริปต์เหรอ
พิมพ์ถามไปดิสคริปต์บอนี่
ไม่ตอบ
สคริปต์เหรอ
พิมพ์แล้วเหรอ
อะไรเนี่ยห้าเดียวพ่อมึงเอาใต้เดียว
แต่กูกูว่า
มึงเอาความมั่นใจอย่างนั้นมาจากไหนพ่อมึงเป็นจาวานเหรอไป
เหี้ย
มึงเอาความมั่นใจผิดๆแบบนั้นมาจากไหน
เราควรจะไปทักหน่อยไหมว่าเก่งอย่างพี่
ทำไมวะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหลบแล้ววิ่งแล้วบอสมาบอสมาบอสบอสมาเอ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 าทำไมได้คิววะทำไมมึงได้คิววะ
What
นั่นดิ
ชีวิตน้องทำมาจากอะไรครับชีวิตน้องต้องการอะไรจากสังคมฮะ
เดี๋ยว
โอ้ยน้องทำอย่างนั้นได้ฮะ
ทำไมอยู่ๆมันกลายเป็นบอสแล้ววะ
ทำไมกูได้คิว
ไม่รู้อ่ะ mystic shot แต่มึง
ลักษณะคอกลอด
เนี่ย
ก็มีออราเคิลอยู่
คุณยุนพิงเนี่ยเห็นไหมไม่เห็น particle ว่ะไอ้เหี้ยกูว่ามันสคริปต์แน่นอนเลยจังหวะนี้
มันใช่สคริปต์เหรอ
ไม่รู้
สคริปต์สคริปต์
ไม่ไม่ลองลองลองคิดง่ายๆดูนะ
ลองวิเคราะห์ดู
เป็นสคริปต์อะไรอ่ะ
นั่นดิ
คือ
ไม่รู้
จริง
ใช่คือมันไม่ควรจะพลาดเรื่องเนี้ย
เนี่ยไม่เห็นอีกแล้ว
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
กูดูไม่เห็นเลยว่ามึงโยนเหี้ยอะไรมาเนี่ยมึงโยนความว่างเปล่ามาเหรอไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
เหี้ย
กลับไปเล่นที่บ้านเลยนะ
ไอ้สัตว์กูอธิบาย
เฮ้ยพ่อมึงนะ
แม่ง
แม่ไอ้เหี้ย
จังหวะนี้กูว่าไม่ใช่ไม่ใช่
บอสก็เป็นบอสเถอะไอ้สัตว์บอสก็บอสเถอะกูมีคนมาแทงป้อมแล้วเอ้ามึงได้คิวได้ไง
มึงมึงมึงรู้จักว่ารัก
กูอธิบายไม่ทันขาดคำไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเหี้ยมาอีกแล้ว
กูอะไรกูอะไร
อะไรของมึงเนี่ยเคสเรียนนะอะไร
รักรักความเดอะวอล
เจ็บดีเจ็บดี
กลับบ้าน
กูมีบอสอ่ะกูมีเอาไม่ใช่บอสนี่เอากูได้
กลับบ้าน
เพื่อนบอส
กลับบ้านกลับบ้านกลับกลับ
กลับกลับพอพอ
กลับ
พอไอสัตว์
เอาเอา
ได้เลยครับมึงกระโดดมาหาพวกกูอย่างนี้พวกกูก็จัดให้เต็มที่เลยครับโอ้โห อยากได้รับอ้อมกอดของกูก็บอกมาเลยครับเด็กๆเอาเลยครับเด็ก
อุ้ยเจ็บ
ไอ้เหี้ยลั่น
โอเคป้อมเดียวกลับบ้านป้อมเดียวกลับบ้านไม่ไหวไม่ไหว
แล้วมิตรแล้วมิตรสหายข้าก็ตายลงไปทีละคนทีละคน
ไหนๆก็ไหนๆละมาสองป้อม
ๆมึงมึงมึง
เฮ้ยทันทันทันออกป้อมทันออก
กูไปแล้วนะกูไปแล้วนะ
มางูเห่าเรามา
อุ้ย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 
อะไรกันเนี่ย ผมควรจะรู้สึกยังไงกับคนนี้เนี่ย
เฮ้ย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 บอสบอส
บอสอีกแล้วเหรอ
หนึ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอสัตว์บอสเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
งานหยาบแล้วครับไม่มีใครทำบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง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 ให้กูไป trade กับบาโฟเนี่ยนะมึงเห็นว่ากู trade ได้เหรอเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหาลั่นลั่นเหี้ย
เร็วเร็ว
งานเข้าแล้วไหมล่ะ
รีบเกิดรีบเกิด
แต่พี่เคลียร์คลิปไว้พี่เคลียร์คลิปที่แดกพุ่งหมดเลยเออ
เออนั่นแหละ
อืมนั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่พี่ควรทำ
เดี๋ยวนะพี่ Nakgamer ฟาร์มไปสามร้อยหกสิบแปดตัวพี่ Nakgamer ฟาร์มครบสี่ร้อยตัวไหลเลี้ยงชาบู
ได้
เอาเลยเอาเลย
โอ้ไปมึงเบิร์ดกูเหรอมึงคิดผิดคิดใหม่เบิร์ดกูเนี่ย
ในการมัด
ไปพี่ระวังบอส
บอสอีกแล้วเหรอไม่เอาบอสไม่เอาบอส
มีเลี้ยงขอนแก่นด้วยไหมพี่
ไม่เอาไม่เอาบอสไม่เอาบอส
รอบหน้าเจอพี่หน้ากูจะขอให้เลี้ยงชาบูอ้าวเกา
อยากกินชาบูขอนแก่น
บอสเหรอกูมีบอสแล้วอะไรอะไรอะไรโยมอะไรรถไฟอะไรรถไฟ
มามึงมา
กูมีบอสเอาบอสไปกินกันมึงเอาบาโฟมานี่มึงรู้จักบอสไอ้สัตว์เขิน
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ทำอะไร แปดระยะไปที่เหรอ
มึงมา
อะไรบอสเหรอ
มึงมา
มาเลยกูมีบอสมาเลยครับเนี่ยเอาบอสมาแทงป้อม
เมื่อกี้
อ้าวชนะแล้วเหรออะไรอะอะไรกูยังไม่เอาบอสมาโชว์เลยโธ่ แหม
สุภาษิตประจำวันนี้นะฮะมานีมีบอส
เดี๋ยว
この番組は
พี บี เอส ครับ
他ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。